มุมมองของผมนะครับ
ค่ะ
ผมว่าที่พระอาจารย์ท่านทำมานี่คือประสบความสำเร็จแล้วนะครับ เพราะว่าดูจาก action ของชาวบ้านคือมีการร่วมมือร่วมใจกันมากเลย ที่จะมาดูแลสวนแห่งนี้เนาะ
เพราะว่าท่านเป็นท่านทำให้เราดูเป็นตัวอย่างเมื่อก่อน
อืม
ลองเดินไปบอกชาวบ้านว่าเออมาช่วยทำนี่ทำนั่นก่อนซึ่งมันยังไม่ได้เห็นผลใช่ไหม
อืม
แล้วพอพระพระอาจารย์ท่านทำแล้วมันได้เห็นผลแล้วพวกเราก็เออเขาเรียกอะไรเริ่มใส่ท่านด้วย
ครับ
ท่านสอนทั้งธรรมะทั้งเกษตร
อืม
คือครบวงจรค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมยะโอ่งแตกเกษตรเซราะกราวกันอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆหลังจากคลิปที่แล้วผมได้นำเสนอพระอาจารย์สิงห์เพชรท่านได้ปลูกทุเรียนนะครับสอนชาวบ้านทำเศรษฐกิจพอเพียง
เราจะใส่ผสมกับปุ๋ยคอกด้วยแล้วก็ปุ๋ยเคมีด้วย
คลิปนี้ผมอยากจะให้เห็นถึงความเข้มแข็งของชาวบ้าน
เดือนนี้เราก็ใส่ปุ๋ยคอกอ่าเดือน
ด้วยแรงศรัทธาจึงกลายเป็นที่มาของความเข้มแข็งในชุมชน คลิปนี้เราจะไปดูชุมชนว่ามีความเข้มแข็งและมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับพระอาจารย์ท่าน ชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปชมคลิปกันครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราชาวคุ้มหนองเกาะจริงๆแล้วหมู่บ้านบ้านโคกลำดวนหมู่ที่สิบสามตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์แต่ว่าแยกออกมาเป็นชุมชนคุ้มหนองเกาะค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สวนวิสาหกิจเกษตรอินทรีย์ของพระอาจารย์สิงห์เพชรสุทธิโกเจ้าอาวาสวัดบ้านโคกลำดวนตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
กลุ่มพี่นี่คือเป็นกลุ่มที่ช่วยพระอาจารย์ท่านดูแลสวนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมเดี๋ยวพาชมสวนนะครับพี่ที่นี่ปลูกอะไรบ้างครับ
ยินดีค่ะ ค่ะยินดีค่ะสวนที่นี่จะเป็นสวนเกษตรพอเพียงนะคะมีพืชพืชพันธุ์หรือว่าต้นไม้หลากหลาย
อืม
มีหลากหลายอย่างอย่างเช่นตรงนี้คืออะโวคาโดนะคะ
อืม
ประมาณเด็กไม้
ครับ
ตอนนี้สามปีนะคะมิ
เอาเอาอะโวคาโดยิ้มหน่อยครับ
<laughs>
ต้นนี้ใช่ไหมครับอะโวคาโดอ๋อ
ตอนนี้ออกลูกแล้วนะคะเนี่ยอะโวคาโดตอนนี้
อ๋อ
เป็น
ไหนขอดูลูกเขาหน่อยครับ
เป็นปีแรกค่ะค่ะเป็นปีแรกนะคะแต่ว่า
โอ้ เป็นบุญตาครับ
ค่ะแต่เรายังไม่รู้จักว่าเป็นพันธุ์อะไรเนาะแต่ว่าลูกอะโวคาโดเขามาอ่าเขาเรียกว่าอะไรเขาจะซ่อนซ่อนลูกเขาอะตามใบไม้อะต้องเปิดดูถึงจะเห็นตามใบของเขาอะค่ะตอนนี้อายุประมาณสามปีค่ะตอนนี้
ออก ออกลูกปีแรกนะนะพี่
ใช่ค่ะออกลูกปีแรกค่ะ
อย่างนี้ก็ถามไม่ได้สิพี่ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
ยังค่ะ
ยัง
ค่ะ
อดใจไว้
อดใจไว้ค่ะอีกประมาณสองเดือนค่ะประมาณค่ะค่ะ
สองเดือนเนาะ เดี๋ยวสองเดือนผมมาถามใหม่นะพี่
อ๋อยินดีค่ะมาทานเลยมาชิมเลยค่ะ
เหลือไว้แบ่งปันผมบ้างนะ
อ๋อค่ะยินดีค่ะ
นี่
อ่ะโอเคค่ะเนี่ยมาด้านนี้จะมีอยู่สองต้นนะคะอะโวคาโด อันนี้ก็ อายุเท่ากันเหมือนกันค่ะ สามปีเหมือนกัน สวยงามค่ะ
ที่นี่พระอาจารย์ท่านจัดเวรยังไงครับ การดูแล
เอ่อพระอาจารย์ท่านมอบหมายให้เอ่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคือคุณพี่ไรจันเทศเนี่ยจัดระบบเวรของชาวบ้านว่าเอออย่างวันเนี้ยเพราะว่ามันมันเป็นแบบเวรแบบว่า
ต้นไม้
ลดวันเว้นวันแล้วแต่ว่า
อืม
มันอยู่ที่ว่าอย่างว่าหน้าฝนเนาะมันก็จะลดน้อยหน่อย ถ้าหน้าแล้งอาจจะลดทุกวันอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมแต่ว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนที่เข้มเข้มแข็งมากเลยนะครับ ตามพระอาจารย์ท่านได้วางแนวทางไว้เนาะ
ค่ะ ค่ะคือจริงๆแล้วเอ่อของในสวนเนี้ยต้นไม้ในสวนเนี้ยปีแรกพระอาจารย์ท่านปลูกเองปลูก
อืม อืม
ก็มีชาวบ้านมาช่วยปลูกแต่ว่าการดูแลรักษาการรดน้ำเมื่อก่อนไม่มีไดโวนะคะใช้น้ำจากหนองน้ำนี้ค่ะไม่มีไดโวก็ใช้เป็นปั๊มน้ำซึ่งรดยากมากเพราะว่าสายมันเล็กกว่าจะรอบสระเนี่ยก็จะนานค่ะแล้วพระอาจารย์ท่านทำมาประมาณสี่ปีเนาะพอปีที่ห้าท่านวางมือแล้วให้ ให้ลูกบ้านเนี่ยลูกบ้านซึ่งมีประมาณสิบกว่าหลังคาเรือนเนี่ยดูแล ท่านวางมือก็ไม่ได้หมายความว่าท่านท่านทิ้งไปเลยนะ ท่านคอยปรึกษาคอยดูแลคอยให้ความคำแนะนำตลอดเวลา
ผู้เยอะผู้อยู่เบื้องหลังเนาะ
ค่ะผู้อยู่เบื้องหลัง
อืม
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ดอโซนเนอะว่า ค่ะบางทีพระอาจารย์ฉันฉันฉันเช้าเสร็จท่านก็มาดูแล
อ๋อ
ต้นไม้
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมท่านก็บอกลูกบ้านว่าเออต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม แล้วตั้งแต่พระอาจารย์ได้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูอะครับพี่ชีวิตพี่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมครับ
มีความสุขขึ้นค่ะแล้วก็เห็นความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านด้วยค่ะ
อืม อืมที่เห็นชัดๆเนาะ
ชัดเลยค่ะมีความสามัคคีกันมีความแบบว่า คล้ายๆกับว่าเห็นอกเห็นใจกันแล้วก็เหมือนกับว่าร่วมด้วยช่วยกันนะคะดูแลก็คือช่วยดูแลเต็มที่เลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นปลูกพวกผักสวนครัวค่ะมีพริกมีตะไคร้แล้วก็มีข่าค่ะ
อืม
อย่างนี้ชุมชนเราเวลาใครเอ่ออยากจะใช้ตะไคร้หรือว่าอยากใช้พริกไปทำกับข้าว ก็คือเราไม่มีเนาะเราก็มาเก็บตรงนี้ได้ค่ะ
อืม
ในปริมาณที่เราพอ ไปทำกับข้าวได้ค่ะ พุทราจัมโบ้นะคะ ก็ประมาณสามปีค่ะ คือที่เห็นใบเป็นแบบนี้เพราะว่าพระอาจารย์ท่านไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรเลยคือธรรมชาติเลยค่ะ
อืม ครับ
แบบธรรมชาติเลย เหมือนกันกับทุเรียนค่ะ ทุเรียนก็เหมือนกันอ้าวเข้ากลุ่มเลยเราคนละลูก <laughs> นี่ก็อีกต้นหนึ่งที่พระที่พระอาจารย์ท่าน ดูแลมาก่อนเนาะก่อนที่จะปล่อยให้ชาวบ้านมาดูแลก็ปีนี้ให้ผลผลิตหลายลูกอยู่ค่ะ ทุเรียนของพระอาจารย์จะไม่ฉีดยากันแมลงแล้วก็ไม่ฉีดขั้วเหนียวคือท่านปล่อยตามตามธรรมชาติ หวานอร่อยหมอนทองเจ้านี้เพราะว่ากินแล้ว
อืม
ปีที่แล้วเม็ดลีบมาก
อืม ที่นี่ปลูกไว้กี่ต้นครับพี่ทุเรียนทั้งหมด
ประมาณเท่าไหร่นี่
ประมาณ
ถ้าจะเป็นต้นที่ใหญ่ๆนี่ก็ประมาณเกือบสามสิบต้นได้ไหมอะ
อืม
ค่ะแล้วก็จะมีปลูกใหม่ด้วยอย่างอย่างพันธุ์ใหม่ๆที่พระอาจารย์ท่านท่านหามาอย่างเช่นมูซันคิงเงี้ย
อืม
กิโลละหลายร้อยบาทซึ่งเราก็ไม่เคยชิมเหมือนกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าปลูกไว้สามต้นต้องดูว่า
อืม
จะเป็นยังไง
อืมที่นี่ออกลูกไปกี่ต้นครับพี่ทั้งหมด
จะได้ปลูก ทั้งหมดออกลูกสี่ต้นค่ะจริงๆช่วงออกดอกจริงๆช่วงออกดอกเนี่ยออกเกือบทุกต้นแต่ว่าบางต้นนี่คือออกดอกเสร็จแล้วอะคือเราไม่ได้ฉีดขั้วขั้วเหนียวเนาะ
อืมเฮ้ย อืม
เราจะปล่อยธรรมชาติต้นเขาก็จะโรยไอ้ดอกเขาจะโรยไปเองค่ะ
อื
เราจะเอาไว้ปล่อยไว้เฉพาะที่เขาอยู่จะอยู่จริงๆ
ม
ค่ะ ต้นพีนัทถั่วเนยค่ะ พระอาจารย์ท่านท่านเอามาปลูกแต่จริงๆแล้วแถวบ้านเราจะไม่มีนะคะ
ผมเพิ่งรู้จักนะครับไอพีนัทที่เนยที่ทำเนยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะทำเนย
พีนัทมัตเตอร์อะไรเนี่ยนะ
peanut butter ค่ะ
อืม
แบบนี้ค่ะ
ต้นเขาเป็นอย่างนี้นี่ครับเพื่อนๆครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เนี่ยลูกก็จะออก
คอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าบ้านเพื่อนๆรู้จักหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ลูกก็ประมาณนี้แหละค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เวลาเขาสุกแล้วเขาจะเป็นสีแดงค่ะ
อ๋อ
กินคือกินเปลือกนอกเขา
ครับ
กินเปลือกนอกเขาก็จะมันมันแบบมันเนยค่ะมันแบบอร่อยอ่ะแต่ตอนนี้คือเขาแก่เต็มที่แต่ยังยังไม่สุกอะค่ะ แก่เต็มที่
ผม ผมเชื่อเลยนะครับพี่คนที่รู้จัก peanut butter นะไอ peanut เนี่ยรู้จักเป็นขวดเนาะ
ค่ะ
ไม่เคยเห็นเป็นต้นแน่นอน
ค่ะถ้าอยากศึกษาและอยากรู้อยากดูเชิญเลยค่ะที่สวนวิสาหกิจคุ้มหนองเกาะที่นี่ค่ะ
ผมว่านะ ครับ อื ม มีกี่ต้นครับพี่
อ่าหนึ่งต้นสองต้นประมาณสามสี่ต้นค่ะ
อืมก็ประมาณสามสิบต้นนะครับ
สี่ค่ะสามสี่ต้น
<laughs>
แต่ได้ผลแล้วค่ะปีนี้ออกลูกแล้วค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของที่ท่านพระอาจารย์ท่านเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะเอามาปลูก
ครับ
เพราะว่ากาแฟโรบัสต้ามันเป็นพืชของเมืองหนาวใช่ไหมคะแต่เอามาปลูกในภาคอีสานเราซึ่งก็ได้ผลเหมือนกันและก็ได้ชิมแล้วด้วย
อืม
หวานหอมถามแม่ๆดูได้เลยค่ะทุกคนได้ชิมแล้วค่ะอร่อย
อ่าอร่อยค่ะอร่อยมากเลย
อื
เดี๋ยววันนี้นักข่าวก็จะได้ชิมด้วยเหมือนกันแต่ถ้าไปทานก๋วยเตี๋ยวนะก็จะได้ชิมอาจอาจอาจจะเป็นแบบว่าเครื่องบดของเรามันมันมันบดมือเนาะมันอาจจะไม่ไม่ละเอียดอยากให้ดูว่าเวลาเขาออกดอกแล้วออกลูกเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
ม ครับ ครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ย
สีแดงแป๊บสวยมาก
สวยมาก
แล้วมันออก
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
นี่ค่ะ
ค่ะ
ในแม่มนกันบันไดอนามัย
น่ะ
อันนี้คือกำลังกำลังออกลูกแล้วค่ะ
อ๋อ
แรกๆออกดอกก็จะเป็นดอกที่ขาวโพลนเลยนะคะ ตอนนี้เขาสลัดสลัดดอกออกก็จะเป็นลูกแบบนี้แล้วค่ะพอลูกพอลูกโตพอประมาณเขาจะเริ่มเป็นสีแดงซึ่งแก่แก่แล้วเราก็จะเก็บได้
อ๋อ
แต่ก็สีสีดำ
สีแดงแดง
อืม เราต้องเก็บตอนไหนครับ
สีแดงแดงดำเนาะ
แม่ครับเก็บตอนไหนตอนตอนแดงหรือว่าตอนด
แดง
แดงคือคือแดงไม่ใช่มันจะมีแดงละเลือดแล้วก็แดงแบบแดงช้ำเหมือนแดงสุกงอ
แดงค่ะ
ำอืม
มอ่ะค่ะประมาณนั้นแดงงอมอ่ะ
เราก็เก็บแล้วก็เอาไปคั่ว
ตากก่อนค่ะแล้วก็เอาเปลือกออกด้วยนะ
อืม ครับ
เอาแต่เม็ดค่ะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับเพื่อนๆพืชเมืองหนาวนะครับกาแฟ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
โรบัสต้านะครับก็มาปลูกที่สุรินทร์บ้านเราได้ด้วยนะครับนี่
อาทิตย์หนึ่งก็โตแล้วนะ
ไม่ต้องซื้อ
อืม
ปลูก
อันนี้เป็นผลผลิตที่พระอาจารย์ท่าน
เองได้เอง
เอ่อพยายามทำให้ชาวบ้านเรามีความรู้เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือว่าจะเป็นถั่วพีนัทซึ่งเป็นพืชที่แปลกๆอะค่ะท่านก็สรรหามาแล้วก็มาเอ่อเขาเรียกอะไรอะ เอ่อมาให้ชาวบ้านเรียนรู้ค่ะซึ่งท่านเป็นคล้ายๆกับท่านเป็นประธานท่านให้ความรู้กับลูกบ้านแล้วก็เรื่องปฏิบัติธรรมของท่านก็ท่านก็เป็นพระพระนักปฏิบัติธรรมที่ที่ดีมากๆซึ่งชาวบ้านแถวนี้นับถือและเลื่อมใสมาก
อืม
อันนี้เกาลักค่ะ เป็น เกาลักน่าจะเป็นพืชของคนจีนป่ะ <laughs> ไอ้ลูกเกาลักอะยังไม่ได้มีอะไรเนาะมันเพิ่งจะขึ้นมาแล้วก็แบบเหมือนกับว่าแมลงกินกินยอดเขาแล้วก็ตัดออกไปค่ะ
เอาพันธุ์มาปลูกเพื่อศึกษาเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็สำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วพี่ก็คือว่ามันมันรอดนะ
ค่ะ
แต่จะติดลูกอีกเรื่องหนึ่ง
จ้ะใช่ค่ะ
เอาก็เอาง่ายๆก็คือว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่สำเร็จใบเขาจะไม่ได้ขนาดนี้นะคะ
อืม
ใบเขาจะไม่ได้สวยขนาดนี้เขาจะไม่เป็นพุ่มขนาดนี้
มุมมองของผมนะครับ
ค่ะ
ผมว่าที่พระอาจารย์ท่านทำมานี่คือประสบความสำเร็จแล้วนะครับเพราะว่า ดูจาก action ของชาวบ้านคือมีการร่วมมือร่วมใจกันมากเลย ที่จะมาดูแลสวนแห่งนี้เนาะ
เพราะว่าท่านเป็นท่านทำให้เราดูเป็นตัวอย่างเมื่อก่อน
อืม
ลองเดินไปบอกชาวบ้านว่าเออมาช่วยทำนี่ทำนั่นก่อนซึ่งมันยังไม่ได้เห็นผลใช่ไหม
อืม
แล้วพอพระพระอาจารย์ท่านทำแล้วมันได้เห็นผลแล้วพวกเราก็ เออเขาเรียกอะไรเริ่มใส่ท่านด้วย
ครับ
ท่านสอนทั้งธรรมะทั้งเกษตร
อืม
คือครบวงจรค่ะ
ครับเพราะสองสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ใกล้ใกล้ตัวมากนะครับคือ
ค่ะ
เกษตรเองชาวบ้านก็ทำมาหากินเนาะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเกษตรแล้วก็ธรรมะ
ใช่ค่ะ
ด้วย
ค่ะ
ใกล้ตัว
ค่ะใกล้ตัวเลยทั้งธรรมะทั้งการเกษตรทั้งได้ทั้งความสามัคคีซึ่งเป็นอันนี้อันนี้อันนี้เรื่องใหญ่เลยความสามัคคีของชุมชนชาวบ้านเราค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
ท่านสอนทุกอย่าง
เรื่อง
อืมแปลว่าท่านมีกุศกุศโลบายที่ดีมากเลยนะจะไปพร่ำสอนแต่ธรรมะ
ท่านสอนทุกอย่างค่ะ สุดยอด
อ่าชาวบ้านก็คงไม่ฟังหรอกเนาะเพราะว่าตราบใดที่ท้องยังหิวอยู่เนาะ ใครจะไปฟังธรรมะ สู้แบบว่าเอออิ่มท้องครอบครัวมีความสุขแล้วทีนี้คนก็เข้ามา
ค่ะ
ศึกษาเองเนาะเป็นกุศโลบายที่ดีมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ตอนนี้เราเราก็ทำเป็นเรียกว่ากลุ่มเนาะ
ครับ
เป็นกลุ่มวิสาหกิจของเรา
อืม
แต่ถ้าได้ผลผลิตขึ้นมาเนี่ยเราก็จะทำเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบเป็นกลุ่มเนาะมันจะมีแบบว่า
อืม
ผลตอบแทนเขาเรียกเขาเรียกได้ผลตอบแทนเนาะแต่ถ้าพืชเราได้
อืม อืม
พืชผลหรือผลไม้เราได้เอ่อ ได้กำไรหรือว่ามันสวยหรือว่ามันเป็นที่คือมันเข้าถึงท้องตลาดไงคะ
อืม ครับ
มันก็จะได้ผลได้กำไรแต่ว่าณตอนนี้คือเราแค่สร้างกลุ่มเฉยๆเริ่มแรกก็คือมะม่วงแล้ว
ครับ ครับ
ซึ่งมะม่วงอาจจะสองต้นสามต้นแต่ว่าในกลุ่มเราอ่ะก็มียอดเงินถึง สองพัน สามพัน แล้วค่ะ
อื
เฉพาะ
ม
เฉพาะในนี้นะคะ
ครับแต่มุมมองของผมนะครับคือผมสัมผัสเลยผมผมรู้เลยว่าที่เนี่ย ได้กำไรตั้งแต่เริ่มทำแล้วเนี่ยได้กำไรตรงที่ความสุขความสามัคคีกันเนี่ยสุดยอดมากเลยครับคือสัมผัสได้จริงๆครับ
ถูกต้องค่ะ เวลาท่านพระเวลาพระอาจารย์ท่านมาเออบางทีท่านไม่ได้ท่านท่านท่านฉันเช้ามาเนาะท่านไม่ได้ฉันเพลมาทุกคนก็เออใครมีอะไรน้ำพริกเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วแต่ค่ะ
อืมอืม ครับ
ก็ ฉันหันเพลนะ
จ้ะ
แล้วก็หลังจากท่านฉันเสร็จก็
มาฉันที่นี่แหละที่สวนนี่แหละค่ะ
อ
รับประทานอาหารร่วมกัน
ืม ครับ
ค่ะเราชาวคุ้มหนองเกาะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะซึ่งสวนวิสาหกิจเกษตรอินทรีย์ของเราเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ ค่ะใครต้องการเรียนรู้เรื่องการปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกพืชชนิดใด โดยมีพระอาจารย์ท่านให้คำแนะนำที่ดีท่านเป็นพระปฏิบัติธรรมที่ดีน่าเลื่อมใสแล้วก็เป็นพระที่ให้ความรู้เรื่องการเกษตรพอเพียง วิถีของเกษตรอินทรีย์ ให้กับชาวบ้านทุกๆท่านค่ะถ้าท่านใดสนใจก็แวะมาได้นะคะหรือว่าจะแวะมาเที่ยวชมสวนหรือว่าอยากได้คำแนะนำอะไรต่างๆเราชาวหนองเกาะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ครับคลิปนี้ผมต้องขอบคุณแม่ๆมากเลยนะครับที่มาแบ่งปันความรู้แล้วก็มาให้สัมผัสกับวิถีชีวิตที่เข้มแข็งอย่างนี้นะครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไปชมคลิปกันครับ ช่วยกดติดตามช่วยแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับถ้ามีประโยชน์กับคนอื่นช่วยแชร์กันไปเยอะๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ